โทรศัพท์อยู่ไหน
หัวหน้า
รีบเอามาเดี๋ยวนี้
พูดอะไรอ่ะคือฉันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ต้องมาโกหกเลย ส่งโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มีค่ะหัวหน้าฉันเป็นแค่คนงานจนๆอ่ะจะไปมีโทรศัพท์ได้ยังไง
โกหกฉันไม่เชื่อหรอก
ฉันไม่ได้โกหกค่ะถ้าหัวหน้าไม่เชื่อเนี่ย ค้นตัวฉันดูก็ได้
นี่เธอ
มีอะไรคะหัวหน้า
ค้นตัวไอ้นี่นี่เอาโทรศัพท์มา ไม่ฉันสั่งไงค้นตัวดิวะอย่าตกงานไง
ได้ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ มันเป็นไปได้ไงวะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่มีโทรศัพท์
โกหกก็เมื่อกี้ฉันเห็นกับตาว่าเธอ
ฉัน ฉันทำไมเหรอคะ
เป็นแค่คนงานก่อสร้างเนี่ย ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็ต้องอยู่เฉยๆฉันเตือนแล้วนะ ไป จับตาดูนางนั่นไว้ให้ดีอย่าให้คลาดสายตา
ครับหัวหน้า
เฮ้ยพี่นั่นมันโทรศัพท์ฉันนะ เอ้าเฮ้ยพี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาเฮ้ย
ทำไงดีวะเนี่ย กลับไปบอกหัวหน้าก่อนแล้วกัน
หยุด หยุดโอ๊ยฉันบอกให้หยุดไงไม่หยุดใช่ไหม ได้อืม อืม
โอ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่เธอ
เออ ไว้ค่อยกลับมาขอโทษนะอุ้ยรองเท้า อุ้ย อุ้ยไปลูก
เฮ้ยเธอ ทำผิดแล้วคิดจะหนีเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่
เป็นไงได้โทรศัพท์มาไหม
เจอพี่ไอ้นางคนนั้นน่ะมันเอาซ่อนไว้หลังกำแพง
แล้วไหนโทรศัพท์
ผมไม่ได้เอามาพี่
เอาไอ้บ้าแล้วทำไมแกไม่เอากลับมาวะ
เอ่อมีคนขโมยโทรศัพท์ไปอีกทีพี่
เอาแล้วมึงกลับมาทำไมทำไมไม่ตามมันไปวะ
ผมก็ย้อนมาบอกพี่นี่ไง
โอ้ยโง่ไอ้แกรู้ไหมว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นอ่ะมันชี้ชะตาเราสองคนมากขนาดไหนไปรีบไปตามเลย
ครับพี่
โอ๊ยโอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเธอ นี่เธอไปไหนอะ
โอ๊ยคุณเดี๋ยวค่อยเคลียร์ได้ไหมฉันรีบโอ๊ย โอ๊ย
ไม่ได้ ฉันจะให้เธอไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
โถ่เว้ย ขอโทษนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย เท้าฉันโอ๊ยเธอ โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา
ปล่อยนะเว้ย
ไม่ใช่ของตัวเองมาขโมยแบบนี้ได้ยังไง
ฉันไม่ได้ขโมยนะฉันเก็บมันได้ยังไงมันต้องเป็นของฉันสิ
ถึงจะเก็บมาได้แต่ว่าไม่ใช่ของตัวเองก็ต้องส่งคืนเจ้าของเอาโทรศัพท์ฉันคืนมา เฮ้ย
ปล่อยนะเว้ย
เอาคืนมา
ปล่อยนะเว้ย
เฮ้ยโทรศัพท์ฉัน
หัวหน้า
เออกูเอง ถ้ามึงไม่อยากตกงานเนี่ยมึงรีบไสหัวไปเลยไป
ครับ
หัวหน้า เอาโทรศัพท์ของฉันคืนมา
เธอบอกว่าเธอเป็นแค่คนงานไม่ใช่เหรอ แล้วมีโทรศัพท์ได้ไง <laughs> ฉันจะคืนโทรศัพท์เครื่องนี้ให้ ก็ต่อเมื่อฉันลบคลิปวิดีโอในเครื่องนี้ออก เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือไง ว่าเธอแอบอัดคลิปวิดีโอฉันไว้อะฮะ
ก็ถ้าหัวหน้าไม่ทำชั่วๆฉันก็คงไม่ต้องอัดคลิปไว้หรอกค่ะ
<laughs> เนี่ย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาไม่อยากเดือดร้อนเนี่ยให้อยู่เฉยๆ ทำไม่ได้เหรอ
จะให้ฉันอยู่เฉยๆได้ยังไงคะในเมื่อหัวหน้ากำลังเอาเปรียบฉันเอาเปรียบคนงานคนอื่นอยู่อะ
แล้วไงวะ เธอคิดว่าจะมีใครเชื่อด้วยเหรอ ฉันเนี่ยจะลบคลิปวิดีโอในมือถือนี้ทั้งหมด แล้วก็ไล่เธอออกไปด้วย แค่นี้ทุกอย่างก็สิ้นเรื่องแล้ว <laughs>
นี่เธอ
เฮ้ยคุณระวัง
โอ๊ย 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 โอ๊ย
คุณ เป็นอะไรไหมอะ
ชิบหายแล้วท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน ท่านประธานคะฉันขอโทษนะคะ
ฉันไล่เธอออก
ไล่ออกไม่นะคะท่านประธานท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะนะคะ
เธอเนี่ย หลายครั้งแล้วนะ ไหนจะปารองเท้าใส่หัวฉัน กระทืบเท้าฉัน แถมตอนนี้อะไร เธอยังเตะโทรศัพท์มาฟาดหัวฉันอีก
ไม่นะคะท่านประธานท่านประธานฟังฉันก่อน
ท่านประธานครับเดี๋ยวคนงานคนนี้เดี๋ยวผมจัดการเองนะครับท่านประธานตอนนี้ไปห้องพยาบาลดีกว่านะครับ
ท่านประธานคะ ที่ฉันทำไปอ่ะ ก็เพื่อบริษัทของท่านประธานนะคะ
หมายความว่าไง ที่บอกว่าทำเพื่อบริษัทของฉันน่ะ
ท่านประธานครับอย่าไปสนใจคำพูดไร้สาระของผู้หญิงคนนี้เลยครับ
คุณเงียบไปก่อนเลย ผมอยากจะฟังว่าผู้หญิงคนนี้ จะอ้างว่าอะไร
แต่ว่า
คุณเงียบไปเลย ถ้าคุณไม่เงียบเนี่ย คนที่โดนไล่ออกรายต่อไปเนี่ยคือคุณ ไหน ว่ามาสิ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ฉันตามเอาโทรศัพท์มือถือของฉันคืนมา ก็เพราะว่าในนั้นอ่ะมันมีข้อมูลที่สำคัญที่ฉันอัดเอาไว้ นั่นก็คือ การทุจริตของหัวหน้าและก็รองหัวหน้าอยู่ในนั้นค่ะ ถ้าท่านประธานไม่เชื่อ ก็ลองเปิดคลิปดูสิคะ
น้าของแก ได้แล้วก็รูดซิปปิดปากให้มิดชิดเข้าใจไหม
แอบยักยอกเงินโบนัสพิเศษคนงานแบบนี้ ถ้าเกิดโดนจับได้เราไม่ซวยไปเหรอพี่
<laughs> ก็อย่าให้มันโดนจับได้ดิวะ ฮะ ฉันไม่พูดแกไม่พูดใครหน้าไหนมันจะไปรู้วะ
จริงของพี่อะ
สวยแล้ว
เอ้ยไปตามจับตัวมันมาแล้ว
พวกคุณจะไปไหน เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ของคนงานของผม คืนมาเดี๋ยวนี้
เออคือ พวกเราเนี่ยก็คืนเงิน ให้ท่านประธานครบหมดแล้วครับท่านประธานอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
คิดว่าคืนเงินแล้วมันจะจบเหรอ ความผิดของพวกคุณสองคนเนี่ย ไปชดใช้ในคุกกันแล้วกัน ท่านประธาน
ท่านประธาน
ไม่ต้องเรียกผมว่าท่านประธาน พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่ใช่ลูกน้องผมอีกต่อไป พวกคุณสองคนตรงนั้นน่ะ มาหาผมหน่อย จับตัวสองคนนี้ ไปส่งตำรวจให้ผมที พวกเขาสองคนเนี่ย โกงเงินโบนัสพิเศษของพวกคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป คนแบบนี้ต้องไปนอนในคุก
เฮ้ยไม่ไปเฮ้ยไป ปล่อยกู ปล่อยกู
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ทำเพื่อบริษัทแล้วก็คนอื่นๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็แค่ไม่ชอบคนที่ไม่ยุติธรรม เอ่อแต่ยังไงเนี่ย ฉันต้อง ขอโทษท่านประธานด้วยนะคะ ที่ทำให้ท่านประธานเจ็บตัว
พอผมรู้เหตุผลแล้วเนี่ย ผมก็โกรธคุณไม่ลงหรอกครับ
เอ่อ ท่านประธานจะไม่ไล่ฉันออกใช่ไหมคะ
ไม่ไล่ออกหรอกครับ ที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้ ตำแหน่งหัวหน้าคนงานว่างอยู่อะ ถ้าคุณสนใจเนี่ย ผมยินดีที่จะยกตำแหน่งให้เป็นของรางวัลครับ
จริงเหรอคะ สนใจค่ะ สนใจค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะ
อุ๊ย อะ
เอ่อ ขอขอโทษค่ะท่านประธาน ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อ ถ้างั้นฉันขอตัวไปบอกเพื่อนก่อนนะคะ
เฮ้ย คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณคุณ โอ้ย เป็นถึงประธานบริษัท แต่โดนคนงานเมินซะได้ อุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ ลูกน้องลูกน้อง